นะครับ
ทีนี้มาอีกช่วงหนึ่งของคุณต้าเลยครับเรื่องของให้เสื้อเล่าเรื่อง
ครับผม ครับ
ประเด็นของสัปดาห์นี้เราอยู่ตรงที่ว่า
โค้ช and player
นะครับก็คือ เรียกว่าใส่ชื่อเองลงเล่นเองนักเลงพอ
ครับ ครับผม
อ่ะมาที่ใครครับ
ก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของกำแพงเพชรนี่แหละครับ
<laughs>
นี้เอาให้
ปี นี้เขาไม่ใช่ผู้หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะปีนี้เขาเป็นประธานสโมสรนะ
ครับผม ประธานสโมสรครับวันนี้มีตอนนี้คือได้มานี่จะบอกก่อนมันเป็น
พูดถึงพี่เสกเลยใช่ไหมตอนนี้พาดพิงพี่เสกเลยนะฮะ
ครับผม ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน
ไอ้เสื้อเล่าเรื่องวันนี้เป็นเรื่องของพี่เสกเลยว่า
ครับผม จริงๆแล้วอ่ะในลีกภูมิภาคทางเราเนี่ยก็มีหลายๆคนที่ลงชื่อตัวเองแต่ไม่เคยได้ลงก็มีอย่างเช่นโค้ชปอนเองก็เคยส่งชื่อตอนอยู่เชียงราย ตอนอยู่เชียงใหม่ FC ตอนอยู่ลำปางส่งหมดแต่ไม่ลง
ไม่ลงใช่ไหม
แต่ลำพูนนี่เคยมีอาจารย์ปันทองโค้ชบี้ลงนัดสุดท้ายครึ่งหลัง
ใช่ครับบี้โค้ชบี้นัดสุดท้าย
แล้วก็แต่พูดถึงถ้าเป็นนักเตะอายุเยอะนี่ก็จะมีน้ำมันอภิชาติทวีเฉลิมกิจเข้ามาสร้างกระแสกับแพร่ช่วงหนึ่งปีเดียวกันกับพี่พิเศษเล่นคือสองคนที่อายุเขาจะไล่ๆกัน
อืม ครับครับ
ก็แต่ว่าน้ำมันเขาลงเยอะกว่าแต่ว่าพิเศษเขาตอนนั้นในฐานะโค้ชแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ให้ว่าเป็นคนเดียวอะครับที่ว่าเป็นโค้ชด้วยแล้วเล่นด้วย
อืม
ได้ลงเล่นจริงๆอาจจะไม่เต็มแมตช์
ครับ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 
หรือเต็มแมตช์บ้างไม่แน่ใจแต่ว่าที่ผมเห็นที่เขาได้เล่นจริงๆคือแมตช์ ที่ ปีนั้น
อ๋อ รู้สึกว่าตัวเองลงไปกินบอมเปล่าลงมาเลย
เสื้อนี่ โอ้ แพ้แค่ 3-2 ครับที่หนึ่ง
อ๋อเหรอแพ้ด้วยเหรอ
เนี่ย แพ้ครับ
โอ้ไม่นึกว่าชนะ
เหมือนลงไปแล้วเนี่ยเสื้อตัวนี้เลยเนี่ย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวเนี่ยเนี่ย
อ๋อตามภาพเลยนะ
เหมือนตามภาพเลยครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้เลยผมถือให้คุณได้คุยต่อเลยเป็นไง
ครับผมคือวันนั้นน่ะ
อันนี้ของจริงเลยใช่ไหม
ของจริงเลยครับ
คือตัวที่อยู่ในภาพเลยใช่ไหม
ครับแน่นอน
โอ้
ครับผม
กินพิเศษยังติดอยู่เลยฮะเชิญเชิญเชิญ
ตัวนี้เนี่ยคือวันนั้นเหมือนกับด้วยความที่เรารู้ว่ากำแพงเขามีความจำกัดในหลายๆเรื่องแล้วนะ
ครับ
คือเขาก็ไปกันแค่10 กว่าคนแล้วโค้ชเสกก็จำเป็นต้องส่งชื่อตัวเองเนี่ย
เออ
ลงเป็นผู้เล่นสำรองด้วย
อ๋อ
แล้ววันนั้นก็คือโดยทั่วไปเนี่ยผู้รักษาประตูไม่จำเป็นเขาไม่เปลี่ยน
เออ
ไม่เจ็บหนักๆจริงๆ
ใช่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 
แต่วันนั้นดูทรงมันน่าจะหนัก
หนักใช่ไหม
ครับผม
เออเออ
แต่สกอร์นี้จบแบบ เฉียดฉิวนะ 3-2
วันนั้นเล่นที่ไหน
เล่นที่นู่นนะครับสนามเชียงรายนะครับ
อ๋อไปเชียงรายใช่ไหมโอ้ลง
ครับ แต่ในรูปนี้ลง11ตัวจริงนี่ผมไม่ทราบนะว่าที่ไหนนะ
เออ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 
อันนี้แต่ว่ารู้ว่าแกลงอ่ะ
โอ้นี่คือตัวนี้เลยนะในภาพเลยนะแหมมันมีความคลาสสิกของมันอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วเขายังมี connection ที่ดีกับญี่ปุ่นนะ
ครับผม
ใช่ไหมเหมือนตอนนั้นเนี่ยเขาน่าจะเหมือน
ครับ เอานักเตะญี่ปุ่นมา
มี contact กับญี่ปุ่นที่เขาเหมือนจะเอามาพักไว้ที่กำแพงเพชร
ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือส่วนที่ของโค้ชเสกแล้วตัวนี้เป็นยังไงเอ่ย
ครับผมตัวนี้ก็มาในปีนั้นก็คือแกส่งชื่อเป็นปีแรกนะครับปี 2013 เป็นแมตช์สุดท้ายพอดีเจอเชียงใหม่
อ่า
แมตช์ที่ว่าเชียงใหม่จะขึ้นชั้นอะเจอกันในบ้านก็
ตัวนี้ไม่ได้ใส่ลงใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ลงครับ
มีหน้ากลิ่นไม่ค่อยติดเท่าไหร่
แต่ว่าเขาบอกว่า เนี่ย ก็สวยสุดในทีมแล้วตัวนี้
ใช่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 เขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะกำแพงเพชรอะนะครับ
<laughs> ครับผม แบรนด์กีฬานี่จะใช้บ่อยมากแต่ตอนนี้รู้สึกจะไม่ใช่
นักรบชากังราว
โลชังลาวครับ
นะครับสโมสรนี้ฉายา
โลโก้นี่ก็จะเดิมๆ จะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ
นะ ไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ค่อยเปลี่ยนนะ
ครับโลโก้เดิม
นะอันนี้คือเสน่
ครับ ครับผม
ห์ของแมตช์การแข่งขันเสน่ห์ของนักเตะและนี่คือเสน่ห์ของเสื้อ
ครับ
นะครับเสื้อมันจะเล่าประวัติศาสตร์
ครับ
ได้เป็นอย่างดีถ้าใครเป็นเรื่องของแฟนบอลนะคุณโหน่งทักทายมาน่าจะเสร็จภารกิจที่ลำพูนแล้วนะฮะ
ครับ
ว่า พิธีกรสองท่านกินข้าวหรือยังเรียบร้อยจ้ะนะจ๊ะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะจะมากินก็ไม่ต้องมาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวลาแล้วฮะรายการไม่ต้องกลับมาแล้วนะฮะคุณโหน่งอยู่ได้นะฮะตามนั้นแล้วกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามวันนี้ตกลงมีใครตอบถูกไหมเนี่ย
โอ้เรียบร้อยครับผม ครับผม
ไม่มีฮะไม่มีก็ไม่แจกนะครับสอรี่ด้วยนะครับ
ไม่มีนะครับ ครับผม ครับผม
พบกันใหม่ศุกร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีคุณตาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ